มาที่เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันบ้างหลังจากที่คุณธีรวัตรได้บอกไปนะคะว่าส่วนประคองล้อเนี่ยจู่ๆมันตกลงมาแล้วก็มันเหมือนกับลักษณะเด้งกระเด็นกระดอนนะคะลงมาจากข้างบน
ครับ อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรแล้วก็ไปโดนรถแท็กซี่คันหนึ่งได้รับความเสียหายนะคะวันนี้บริษัทเอกชนที่รับสัมปทานเดินรถได้ออกมาชี้แจงแต่ว่าเบื้องต้นเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูวินาทีที่มันร่วงลงมาหน่อยค่ะ
ใช่
นี่เห็นไหมคะมันแวบเดียวในวงกลมสีแดงแล้วมันก็ดึงดึงดึง
อืมน่ะ แล้วมันก็เห็นไหม ใช่ คือมันเป็น
เออ
เหมือนเป็นยางเนี่ย แล้วมันจังหวะตรงนั้นพอดีเลย
ใช่
รถแท็กซี่วิ่งไปพอดี
ค่ะ เป็นจังหวะที่รถแท็กซี่เนี่ยมาพอดีนี่แล้วก็โดนรถแท็กซี่ไปตึ้งหนึ่ง
ด้านหน้าครับ
ใช่แล้วก็ทีนี้มันก็กระเด็นไปฝั่งนู้นแล้วมันก็กระเด็นกลับมาฝั่งนี้นะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ล้อยางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหล่นลงมาใส่รถแท็กซี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้บริเวณถนนเทพารักษ์กมสามพอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอล้อยางคือล้อยางอันนี้มันทำให้รถแท็กซี่ได้รับความเสียหายด้านหน้านี่ยุบเลยนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและแท็กซี่บอกด้วยนะว่ามากับผู้โดยสาร
อือฮึ ครับ ครับ โหดีมากนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกก๋ระเด็นเข้าไปใส่
อ อ ใช่ค่ะเพราะว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่ขนาดรถแท็กซี่อ่ะยังบุบขนาดนี้เลย
ครับ
ถ้าเป็นคนเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมันจะขนาดไหนนะคะและล่าสุดมีการออกมาชี้แจงจากบริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัดหรือว่า EBM เป็นผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงและนี่ลักษณะการวิ่งก็คือโมโนเรล
ใช่ครับ
ล้อเนี่ยมันจะครอบอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะมันจะอยู่ด้านนอกแล้วก็ออกเอกสารชี้แจงว่าเมื่อเวลา
น่ะเห็นไหม อืม
สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีได้รับแจ้งเหตุล้อประคองรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองหลุดร่วงลงมาใส่รถแท็กซี่บริเวณถนนเทพารักษ์ซึ่งอยู่ระหว่างสถานีทิพวรรณและสถานีศรีเทพา โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะ พบว่าเกิดจากเบ้าลูกปืนของล้อประคองหรือว่าไกด์วีลเสียหายทำให้ล้อเนี่ยมันหลุดร่วงลงมาโดยขบวนรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองที่ประสบอุบัติเหตุเน้นย้ำว่าเป็นขบวนใหม่นะคะมีการตรวจสอบซ่อมบำรุงตามรอบโดยปกติและตอนนี้กำลังตรวจสอบชุดประคองล้อที่หลุดออกมาหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะคะและนอกจากนี้รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้กราบขออภัยผู้ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริษัทจะดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันเหตุและเร่งหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อสรุปหาสาเหตุและแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกเบื้องต้นได้ประสานกับบริษัทประกันให้เข้ามาดูแลผู้ได้รับความเสียหายต่อไปค่ะ
ครับในส่วนของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแหมทำงานหนักตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสแล้ว
ค่ะ
นะฮะเรื่องของสายสีชมพูกับสีม่วงเกิดวันเดียวกันเลยตอนนั้น่
ใช
นะฮะมาล่าสุดกรณีของสายสีเหลืองเนี่ยนะครับบอกว่าทางคุณสุริยะจึงรุ่งกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านบอกว่าวันนี้ตอนช่วงบ่ายสองโมงเดี๋ยวจะเชิญทาง Eastern Bangkok Monorail หรือว่า EBM เนี่ยนะฮะที่เป็นผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายสีเหลืองนี้มาประชุมเพื่อจะหารือกับกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากำหนดมาตรการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกซึ่งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาเชิงป้องกันหรือว่า preventing maintenance ที่อาจจะยังไม่เพียงพอหรือเปล่ามีการหย่อนยานไปหรือไม่นะฮะแล้วก็ต้องไปตรวจสอบข้อสัญญาด้วยว่าจะต้องมีบทลงโทษกับผู้ให้บริการหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างไรบ้างซึ่งย้ำว่ากระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างทำมาตรการควบคุมการทำงานนะครับก็จะทำเป็นสมุดพกบันทึกการทำงานผลงานของเอกชนที่เป็นคู่สัญญากับทุกหน่วยงานของกระทรวงหากว่าทำงานมีปัญหาไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดก็จะนำไปสู่การลงโทษการลงโทษตัวอย่างเช่นนะฮะห้ามเข้าร่วมประมูลงานของกระทรวงโอ้โห
โอ้โฮโทษหนักอยู่นะ
หนักเลย นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะมีการลดลำดับชั้นผู้รับเหมาอย่างนี้เป็นต้นเป็นต้นนะฮะโดยอยู่ระหว่างการหารือกับทางกรมบัญชีกลางซึ่งคาดว่าจะกำหนดเกณฑ์ออกมาชัดเจนภายในสองเดือนนี้ฮะ
อืม คือสาเหตุซึ่งการนำมาสู่สมุดพกบันทึกการทำงานเนี่ยค่ะ เพราะว่ามีการไปดูสัญญาละว่าสามารถยกเลิกสัญญาได้ไหม หรือว่าปรับอะไรได้ไหม แต่ว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าสั่งห้ามเดินรถเพียงแค่ ห้าถึงเจ็ด วัน
ครับ
นะคะ ก็เลยอ่ะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าบทลงโทษมันเป็นไปแบบนั้นตามกฎหมายเนี่ยเรามาทำสมุดพกบันทึกการทำงานดีกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดพลาดครั้งหนึ่งก็ติ๊กไปนะคะ เหมือนตัดคะแนนจิตพิสัยอะค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นนักเรียนเหมือนนักเรียนครับ
อ่าแบบนั้นเลยนะคะด้านนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ แล้วก็พบว่าวงรอบชั่วโมงการใช้งานนะคะจะอยู่ที่ สามแสน กว่าชั่วโมง แต่เนื่องจากอะไรมันเป็นรถใหม่มันยังไม่ถึงเลย สามแสน ชั่วโมงนะคะ การใช้งานอยู่ที่ หกหมื่น กว่าชั่วโมงเท่านั้น เอ๊ะ แล้วมันจะเป็นไปได้หรอที่จะทำให้ส่วนครอบยางล้อเนี่ยค่ะมันหลุดออกมาเนี่ยไอตัวเนี้ยนะคะคือไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนไหนแต่ว่าที่แน่ๆมันหลุดออกมาทั้งยวงแบบนี้เลย
อืม
โดยสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้ล้อประคองหลุดเนี่ยได้ข้อสรุปว่าเป็นปัญหาข้อบกพร่องที่เกิดจากการผลิตที่โรงงาน
โอ้นี่แหละฮะ
อ่า
ตรงนี้คือสิ่งที่น่าที่จะติดตามเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งหยุดการนำมาใช้งานอุปกรณ์ที่อยู่ในล็อตนี้แล้วเนี่ยแต่พอมันเป็นจากการผลิตแล้วแล้วล็อตอื่นๆล่ะ
อืม ใช่ล็อตอื่นๆล้ออื่นๆ
อ่าที่เอาไปใช้งานอยู่แล้วเนี่ยอืม
ตัวอื่นๆ ใช่ค่ะ เออแล้วก่อนที่จะนำมาใส่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสอบพวกดีเฟกต์อะไรหรือเปล่าด้วยนะคะก่อนที่จะเอามาใส่โดยข้อสันนิษฐานบอกว่าล้อหลุดเนี่ยเกิดจากความร้อนค่ะซึ่งทางคุณสุรพงศ์ก็ไม่แน่ใจอาจจะต้องรอตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะและล่าสุดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงระยะทาง
ครับ
สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรก็มีการตรวจเช็คล้ออย่างละเอียดก่อนปล่อยให้บริการแล้วก็แจ้งปรับรูปแบบการเดินรถค่ะโดยเปิดให้บริการทุก สามสิบ นาที ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา จากปกติให้บริการในชั่วโมงเร่งด่วนทุก ห้า นาที และนอกชั่วโมงเร่งด่วนทุก สิบ นาที เดี๋ยววันนี้เวลาบ่ายสองเรารอดูเลยนะคะว่าการเข้ามาชี้แจงของทาง EBM เนี่ยจะมาชี้แจงกับทางรัฐมนตรีคมนาคมยังไง
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับรถไฟฟ้าโมโนเรลขึ้นบ่อยๆ คนก็จะเข้าใจว่าตกลงแล้วมันปลอดภัยไหม
มันสมบูรณ์แล้วหรือยังมันพร้อมจริงหรือไม่นะฮะ
อ่ามันพร้อมหรือยัง ค่ะ
แล้วที่แน่ๆเนี่ยพอมันมีการปรับการเดินรูปแบบรถแบบนี้ สามสิบ นาทีนั่นก็จะทำให้เท่ากับว่าจะต้องผู้โดยสารรอรถนานขึ้น
นานขึ้น
และผู้โดยสารก็อาจจะตกค้างตามสถานีเนี่ย เยอะขึ้น
เยอะพอสมควร